คุณสถิตปลื้มว่าวันเสาร์นี้จะมีการพลิกล็อกล้มนายกได้ไหมเอาเรื่องไม่เครียดจากล็อกดาวน์บ้าง อ๋อผมคิดว่าคุณจะเครียดกับเรื่องการเมืองผมเลยเอาเรื่องโควิด ขอบคุณนะครับสำหรับประเด็นคำถามนั้นคุณสถิตวิทิต ผมไม่ตื่นเต้นกับข่าวคราวต่างๆเรื่อง3ปแตกกันเอง เรื่องพลังประชารัฐงัดกันข้างในพรรคพลังประชารัฐก็คงจะมีงัดกันข้างในพรรคอยู่แล้วอันนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่มันมีขั้วของฝ่ายนิยมเลือกตั้งกับฝ่ายที่ไม่ได้นิยมเลือกตั้งแต่ว่ามันมีขั้วซึ่งอยู่กับ ซึ่งคืออย่างนี้ฮะผมบอกคนในพรรคพลังประชารัฐแล้วสสทุกคนแต่ละคนซึ่งกว่าคุณจะมานั่งฝักใฝ่อยู่กับคนพวกนี้เนี่ยนะฮะคุณไม่รู้จักคนพวกนี้มันเหมือนกับว่าคุณคิดว่าคนรู้จักคนพวกนี้แล้ว คุณอยากจะโดนเขาหลอกอะ สำหรับผมมันไม่มีขั้วฮะ ผมยังยืนกรานตามทฤษฎีเดิมนี้ มันไม่มีขั้วมันมีขั้วซึ่งดูเหมือนว่ามีเพราะว่ามีฝ่ายซึ่งต้องการผลประโยชน์ของตนเองแต่ถามว่า3ปเขาเลิกคุยกันไหม เขากินข้าวจานเดียวกันมาตั้งแต่สมัยคุณยังไม่เกิด เขาคุยกันตลอด คุณนั่นแหละโดนหลอก เพราะฉะนั้นผมไม่เชื่อว่าจะมีการโหวตล้มนายกรัฐมนตรีผมเชื่อว่าจะมีสสซึ่งไม่โหวตไว้วางใจนายกรัฐมนตรีมี แต่ว่ามันจะไม่มากเพียงพอซึ่งจะเปลี่ยนเกมเปลี่ยนนายกและมีการเปลี่ยนตัวนายกรัฐมนตรีผมไม่เชื่อว่าเป็นอย่างนั้น เพราะว่าเขาไม่ต้องการที่จะ appease the mob เขาไม่ต้องการที่จะทำตามสิ่งที่ฝ่ายตรงข้ามต้องการเพราะว่าเขาเกรงว่าฝ่ายตรงข้ามจะเหลิง เขาจะคุมต่อไปถ้าจะมีการเปลี่ยนนายกก็คือเปลี่ยนนายกหลังจากการเลือกตั้งรอบหน้าเมื่อพลเอกประยุทธ์นั้นอยู่ครบวาระโดยที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแทน แล้วก็ขึ้นเป็นในปี66สัก2ปี ผมคิดว่ามันจะเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าการเปลี่ยนนายกณเวลานี้โดยที่ต้องมารับมือกับเรื่องโควิดเนี่ยนะฮะนายกคนใหม่ก็จะปวดกระบาลอยู่ดีเขาไม่เล่นเกมนั้น ก็ดันบิ๊กตู่ไปเรื่อยๆจนกว่าจะฉีดวัคซีนได้มากกว่านี้หยุดล็อกดาวน์ได้เต็มที่เศรษฐกิจดีขึ้น แล้วค่อยเลือกตั้งแล้วเลือกตั้งเสร็จ ก็คงจะเป็นพลเอกประวิตรเป็นนายกรัฐมนตรีผมไม่เห็นเกมอื่น ผมไม่เห็นปัจจัยภายนอกอื่นซึ่งจะเปลี่ยนกฎกติกาซึ่งจะนำมาสู่การเปลี่ยนแผงอำนาจในเวลานี้